สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารพระเครื่องและราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับจะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับน้ำเต้าโภคทรัพย์ยุคต้นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำปี 2527 มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,000 จนถึง 2,000 บาทครับรายการต่อไปครับปลัดขิกยุคต้นหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 15,000 บาทจนถึง 20,000 บาทครับ รายการต่อไปครับชุดกล่องหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีออกวัดหัวกระบือปี 2523 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 2,000 จนถึง 4,000 บาทครับ รายการต่อไปครับนางกวักหลวงพ่อทองวัดเขากบเนื้อตะกั่วมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 7,000 จนถึง 9,000 บาทครับขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยนะครับรายการต่อไปครับเหรียญทวีภาคหลวงพ่อกันวัดพญาตบล็อกนิยมปี 2507 เนื้อกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 6,000 จนถึง 8,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ท่อนวัดศรีอภัยวันปี 2533 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 2,000 จนถึง 3,500 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหันข้างหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครรุ่น 3 ปี 2531 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,500 บาทจนถึง 3,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อโสธรหลวงปู่ทิมออกวัดเขาสำเภาทองปี 2514 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 2,000 จนถึง 4,000 บาทครับรายการต่อไปครับพระสมเด็จจิ๋วเนื้อตะกั่วกุวัดห้วยเสือหลวงปู่สุขปลุกเสกปี 2462 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 3,000 จนถึง 5,000 บาทครับรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรออกวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2519 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 6,000 จนถึง 8,000 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ราคาที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้าจะมีพระหลวงพ่ออะไรพระอะไรเนื้ออะไรบ้างยังไงฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระเครื่อง3มิติของเราไว้ด้วยนะครับ